คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นแถลงผลงานประจำปี 2561 เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2561 ที่คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้มีการจัดโครงการสรุปผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีปีงบประมาณพุทธศักราช 2561 กิจกรรมเพื่อสรุปผลการดำเนินงานในรอบปีงบประมาณโดยรองศาสตราจารย์ดร.เพ็ญศรีเจริญวานิชคณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นผู้แถลงและมีรองศาสตราจารย์ดร.เกรียงไกรกิจเจริญรองอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและชุมชนสัมพันธ์มหาวิทยาลัยขอนแก่นมาเป็นประธานในพิธีและกล่าวเปิดงานซึ่งกิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้บุคลากรนักศึกษาในคณะตลอดจนบุคคลทั่วไปได้รับทราบผลการดำเนินงานและร่วมยินดีในความสำเร็จของคณะที่ผ่านเกณฑ์โครงการนำเกณฑ์คุณภาพการศึกษาเพื่อการดำเนินการที่เป็นเลิศไปใช้ในการประกันคุณภาพการศึกษาภายในหรือ EdPEx 200 พร้อมทั้งการมอบรางวัลประกาศเกียรติผลงานความสำเร็จของนักศึกษาบุคลากรและคณาจารย์ที่ได้ทำชื่อเสียงให้กับคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยมีผู้บริหารคณบดีบุคลากรจากคณะวิชาต่างๆนักศึกษาและสื่อมวลชนมาร่วมยินดี รองศาสตราจารย์ดร.เพ็ญศรีเจริญวานิชคณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้กล่าวว่า
การบริหารงานประมาณ2 ปีกว่าที่ผ่านมาก็ มี กำลังใจนะคะแล้วก็มี ความมุ่งมั่นที่จะทำอยู่ทุกวันทุกวินาทีเพราะว่า ได้รับการสนับสนุนดีมากนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากผู้บริหารของมหาวิทยาลัยนะคะตั้งแต่ทำงานมา2 ปีกว่าก็มีแต่เสียงสนับสนุนแล้วก็มีแต่เสียงชื่นชมนะคะระยะเวลาต่อจากนี้ไปก็จะเป็นระยะเวลาของการที่จะใช้กำลังใจที่มีอยู่นะคะความสุขที่ได้จากวันนี้เพื่อขับเคลื่อนเพื่อเดินหน้าต่อไปนะคะมีรองคณบดีที่เป็นคนรุ่นใหม่นะคะรองทุกรองทำงานหนักมากๆนะคะแล้วก็ให้ความร่วมมือดีนะคะทุ่มเททุกอย่างนะคะเชื่อว่าความสุขที่เราได้วันนี้กำลังใจที่เราได้จากเพื่อนๆนะคะกำลังใจที่เราได้จากทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ก็จะเป็นสิ่งสนับสนุนที่สำคัญที่จะทำให้พวกเราก้าวหน้าแล้วก็มุ่งมั่นไปสู่ความสำเร็จในที่สุด
รองศาสตราจารย์ดร.เกรียงไกรกิจเจริญรองอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและชุมชนสัมพันธ์มหาวิทยาลัยขอนแก่นประธานในพิธีกล่าวว่าขอแสดงความยินดีกับคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีที่ผ่านการพิจารณาสู่ EdPEx 200 นับเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่นำองค์กรนำเกณฑ์คุณภาพการศึกษาเพื่อดำเนินงานที่เป็นเลิศมาใช้ในการประกันคุณภาพการศึกษาภายในในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาไปสู่ความเป็นเลิศอย่างก้าวกระโดดขึ้นอย่างน่าภาคภูมิใจ ขอชื่นชมในการดำเนินงานที่ได้มีการพัฒนาคณะตามนโยบายของมหาวิทยาลัยขอนแก่น และตอบโจทย์การพัฒนาภายใต้ประเด็นยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยในเรื่องการเป็นองค์กรที่เป็นเลิศด้านการผลิตบัณฑิต การสร้างความเป็นเลิศในเรื่องของการบริหารจัดการ การพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา เพื่อให้ได้รับการรับรองในระดับสากลต่อไป ความสำเร็จที่เกิดขึ้นล้วนแต่เกิดจากการทุ่มเทแรงกายแรงใจของบุคลากรทุกคนในคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีที่มุ่งมั่น ในตอนท้ายคณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นยังได้กล่าวอีกว่าสำหรับก้าวต่อไปของคณะจะไม่หยุดเพียงเท่านี้อย่างแน่นอน คณะมุ่งเป้าหมายในอนาคต โดยประเด็นที่สำคัญคือเกณฑ์คุณภาพการศึกษา เพื่อการดำเนินการที่เป็นเลิศและสร้างความเป็นนานาชาติ ผ่านเกณฑ์มาตรฐานสากล ซึ่งถือว่าเป็นพลังขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาในทุกมิติ นอกจากนี้คณะจะยกระดับหลักสูตรต่างๆ ให้ได้มาตรฐานทางการศึกษาครบถ้วน สร้างงานวิจัยสำหรับการเสริมองค์ความรู้ใหม่ เพื่อสร้างผู้นำสำหรับโลกธุรกิจ และสร้างบัณฑิตที่พร้อมทำงานในศตวรรษที่ 21 สู่ตลาดแรงงานทั้งในระดับชาติและนานาชาติ